อุ้ย คนเยอะจังเลยนะ ทำไงดีนะ คิดออกแล้ว ทำเนียนดีกว่า เธอ เรารู้จักกันไหมอ่ะ เราชื่อมาร์กนะ เธอเรียนเอกอะไรอ่ะ
ไปศึกษาทำไมอ่ะ
เอา เราว่าจะย้ายเข้าเอกเธอพอดีเลย เราเป็นเพื่อนกันนะ
จะย้ายทำไมอ่ะ
เราชอบเอกเธอนะ ได้
แล้วย้ายมาจากไหน
อะไรของเธอ จะเป็นเพื่อนเขานะ
ด้านหลัง ด้านหลัง
อะไร
ด้านหลัง
ข้างหลังครับ ข้างหลัง
ด้านหลังครับ
ด้านหลัง ด้านหลัง
ก็ได้ เซ็งจุงเบย
เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ น้องจำพี่ได้ไหม
จำไม่ได้
พี่เป็นรุ่นพี่คณะมนุษย์ไง น้องก็อยู่คณะมนุษย์ใช่ไหม นี่รุ่นพี่ใช่ปะ เออ ใช่ หลบหน่อย